สวัสดีจ้า ยายจิสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอต้อย เพิ่นเป็นอาจารย์เนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นให้แนวทางมา กับยายจิเนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ ที่ให้แนวทางมาเพื่อให้ยายจิลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี จะได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้าถูกกะ พอได้มีเงิน ใส่เนาะจ้ะเนาะให้ลูกหลานไปโรงเรียน ซื้ออาหาร การกินการ ขนมนมเนยเนาะจ้ะเนาะ ให้ลูกให้เต้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนำเนาะจ้ะเนาะตังอ่ะไผบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกก็โอ้ย เอฟ ซี ก็ เหงาหงอยเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะ ขอบคุณอาจารย์ต้อยเด้อจ้ะเด้อ แต่แนวทางมาขอให้ถูกๆกันเด้ออาจารย์ถ้าบ่ถูกก็หา หาสูตรดีๆเด็ดๆให้ เอฟ ซี อันยาจีเนี่ยเด้อจ้า เพิ่นเข้ามาเพิ่นจะบ่ได้ผิดหวังเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ ขอฝากช่องในเด้อจ้าช่องสไตล์ยายจีในเด้อจ้าขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจีในเด้อจ้า ยายจีให้กับเป็นเพื่อนแนวทางเด้อจ้าเด้อเป็นแค่แนวทาง จะถูกหรือผิด ไม่มีใครรู้นะจ๊ะ อาจารย์ก็ไม่รู้อาจารย์ก็ทำตามสูตรนะคะ เอฟ ซี ใจดีทุกคนอยู่แล้วล่ะใจดีใจ เอฟ ซี ใจดี ใจดีทุกทุกคนทุกทุกท่าน ก็คือสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์เพิ่นก็เว้ามาอยู่ ถ้าไม่ถูกมาแล้ว เอฟ ซี ก็ จะว่าให้หรือเปล่าแบบนี้นะ ก็เลยว่าโอ้ยก็สร้างเพิ่นดอก เพิ่นเว้าก็ธรรมดาแหละมันบ่ถูกเนาะ หา เด็ดๆมาให้ก็ยังถ้ามันบ่เข้าอยู่จั่งซี้ก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ต้องจ่มเป็นธรรมดาเลยเนาะเพราะว่าเราก็ เบิดตังเนาะจ้ะ แต่ถ้าถูกก็ ดีใจนำดีใจด้วย ถ้าบ่ถูกก็ ทำใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่ายายจิกะ ติดตามมาให้ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้เสี่ยงโชคเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เพิ่นกะห่วง เอฟ ซี อยู่เพิ่นกะโทรหาอยู่ตลอดเพิ่นกะว่า โอ้ย จักสิหาสูตรได้น้อเด็ดๆนี่ ให้คิดใหม่ก่อน จะให้ เอฟ ซี ถูกทุกมื้อน่ะนะเพิ่นว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ พยายามอยู่ ฝากบอก เอฟ ซี นี่เด้อเพิ่นว่า พยายามสุดๆแล้วอาจารย์ต้อยบอก เริ่มแคปด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวให้แนวทางแล้วจ้า อืม เอฟ ซี เอ้ย แต่เฮามักมันกะบ่ต้องคิดหลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ จังได๋เฮาก็มักซื้ออยู่แล้วเมื่อใดบ่ได้ซื้อก็อยู่บ่ได้จังซี่นะแต่ก่อนกะคือคือแอดนี่นะแอดก็มักเล่นเด้ แต่เฮาก็บ่ซื้อหลายเฮาก็ซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทแบบนี้นะ เอฟ ซี เพราะว่าเพราะว่าน้อยนี่มันจะรู้สึกว่ามีคู่มื้อเนาะ แต่ลาวนี่ วันเว้นวันจังซี่นะเนาะ เฮาก็ต้องถ้าถูกทุกมื้อโอ้ยมันก็ดีเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ถ้าบ่ถูกเด้ซะ อืม เฮาก็เบิดเงินจังซี่เนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า เฮาก็เงินบ่หลายเนาะ สิซื้อหลายก็บ่ได้เฮาก็ซื้อซ้ำเฮาซื้อได้แรงเฮาซื้อได้หั้นแหละจ้ะ เอฟ ซี สิคิดหยังหลายเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดมันก็มักมันจังซี่นะ มันยาบ่ได้ เอฟ ซี ว่าบ่ถ้ายายจีนี่ยาบ่ได้ย้านตายคาอยู่ อืมย้านตายคา นี่ล่ะแนวทางจังซี่ล่ะ <laughs> โอ้ย เอฟ ซี น่ะ สิเป็นคือแอดอยู่บ่แอดแต่โอ้ย แต่ก่อนน่ะติดอีหลีได้อันพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้น่ะใครหนีแล้วเดี๋ยวนี้นะพออยู่คนเดียวคุมื้อนี้นะ สามีเพิ่นก็โอ้ยไปค้าทานเลย อืมเลยบ่มีคนเลี้ยงคนดูแลก็มีทางเดียวก็ ต้อง ผ่อนผันลงได้อันนี้ เอฟ ซี เอ้ยก็เฮาสิซื้อหลายบ่ได้ เฮาซื้อหลายก็อ้ายไผสิมาเลี้ยงเฮาแหละเนาะ เอฟ ซี ว่าบ่ <laughs> ยายจีคิดแบบนี้นะ พอคุมื้อนี้ก็เอ้า หันหน้ามองไปหาไผก็มีแต่ผู้จนๆเนาะพี่น้องก็ดี จักสิเฮ็ดแนวใดถ้าบ่พึ่งพาเจ้าของเนาะ อืมมันก็ลดจากเคยซื้อหลายมันก็เหลือห้าคูณห้าจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้นะ เฮาก็ถ้าเฮาสิหย่าโลดก็บ่ได้เพราะว่าเฮามันมักมัน มีความสุขทางใจ อืมขอให้มีความสุขซื้อไปแล้วมันมีความสุข เอฟ ซี เข้าใจบ่ <laughs> เอฟ ซี ก็สิเป็นคือกันกับ ยายจีเนาะ <laughs> ยายจีน่ะโอ้ยเข้าใจ เอฟ ซี ดีเพราะเคยเป็น เอฟ ซี มาแต่ละอาจารย์อาจารย์คือกัน อาจารย์ต้อยนี่ก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นมาตลอด คุยกันตลอดจังซี่นะจ๊ะ ปูอุบลคือกัน คุยกันทุกมื้อ <laughs> โอ้ย ชีวิตเนาะ เอฟ ซี เนาะ ชีวิตคนมู่เนาะ ที่เฮาเนาะมันเป็นคนมู่เด้นี่นะชอบมู อืมวัดได้แอดก็ไปวัดได้แอดก็ไป ไปเสริมดวงนะขอบมาก <laughs> จะว่าให้ฟัง เอฟ ซี เอ้ยชีวิตนะ อ่ะเริ่มเลยเนาะจ้ะเนาะ ลาวพัฒนา เร็วๆเลย พอเวลามันกระจันชิดแล้วมาแต่เว้าหลายบ่เว้ากะขาเวลาเพิ่นเนาะเว้าถาเวลาเพิ่นเด้อ เอฟ ซี เด้อ ยายจีก็จักจะเอาหยังมาเว้ามาฝากเนาะ มีแต่คุยกันแบบ สนุกเฮฮาจั่งซี้เนาะจ้ะสองกพ สองห้าหกเจ็ด อต้อยเร็วๆเลยอต้อย พารวย วิ่งรูด แคปด้วยจ้ะเด้อมันจะบ่ทันจ้ะเวลามัน กระชั้นชิดหลายแล้วหก กับเจ็ด ไม่เน้นนะจ๊ะไม่เน้น ไม่เน้นเลยออนี้นะ คงเด่นหมดละมั้ง จับคู่นะจ๊ะหกหนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด หกสอง สองหก เป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า ฝากช่องในด้วยจ้า สไตล์ ยายจิ นะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ฝากช่องฝากช่องจ้า ศูนย์หกสี่ อันนี้เบอร์เด้อจ้ะ เขียนไปเขียนมากับบ่พอสติล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิงงเนาะจ้ะเนาะ เบอร์โทรเด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องให้เด้อจ้ามีหยังก็โทรหาเจ๊จีเด้อจ้ะเด้อจากฝากช่องกะลง ขอไอ้อิหยังไอ้ลง แนวทางโอ้ยเนาะยายจีก็ดี ฝากได้เด้อจ้ะเด้อ มีอะไรพูดคุยกันได้จ้าสุขภาพเหมือนกันจ้า โอ้ยเป็นห่วง เอฟ ซี แท้ๆเนาะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเจ็บเอฟออดแอดนั่นโอ้ยยายจีอยากคุยนำเด้ หาเพิ่น อยากพูดคุยนำ หาเพิ่นได้มีพอได้มีกำลังใจพอได้สบายใจ คุยนำได้เด้อจ้าเด้อ ยายจิรอรับสายได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ สวัสดีจ้า